จุดแข็งของประเทศไทยคือความหลากหลายทางชีวภาพ ประเทศไทยเป็นลำดับต้นๆของโลก เรียกว่าเป็นลำดับที่แปดของโลก และเป็นลำดับที่สามของระดับเอเชียนะคะ ที่เรียกว่ามีความหลากหลายทางชีวภาพ ทั้งในเรื่องของพืช สัตว์จุลินทรีย์ และความหลากหลายมีอยู่จำนวนมาก ความหลากหลายทางชีวภาพจะมีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์กับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน เพราะเราสามารถใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกินการใช้ เรียกว่าความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเหมือนกับตู้เย็นของชุมชน ตู้เย็นอยู่ในบ้านที่อยู่ใกล้ๆ จะเป็นยาเป็นอาหารเป็นสมุนไพรก็สามารถทำได้ค่ะ ถ้าพูดถึง BEDO นะคะ ชื่อเต็มๆก็คือสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ เป็นองค์การมหาชนอยู่ในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บทบาทที่สำคัญของเราก็คือเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ เพื่อเป็นกลไกที่สำคัญในการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพ ความหมายก็คือว่าเราอยากให้การอนุรักษ์เป็นหัวใจที่สำคัญ ยืนยาวยั่งยืนไปถึงลูกถึงหลานได้ อย่างงานของ BEDO เองเนี่ยมันจะมีส่วนสำคัญอยู่สามด้านด้วยกัน ด้านแรกคือเรื่องของการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ในการที่เราเข้าไปในชุมชน ไปพัฒนาไปบ่มเพาะเพื่อให้เป็นการเพิ่มศักยภาพของชุมชน งานที่สองจะเป็นเรื่องของฐานข้อมูล เรื่องขององค์ความรู้ นวัตกรรม ภูมิปัญญา การจดสิทธิบัตรต่างๆ ด้านที่สามก็คือเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะ ในการให้ความรู้หรือการมีทำงานร่วมกับเครือข่าย ก็ตามเรื่องการสร้างการมีส่วนร่วมทั้งภายใน หรือต่างประเทศ ทั้งองค์กรในส่วนราชการหรือว่าจะเป็นภาคเอกชนก็ตาม ตรงนี้มันจะเป็นฐานข้อมูลที่สำคัญที่ทำให้ประชาชนทั่วไปหรือใครที่อยากมีความรู้เรื่องนี้สามารถเข้าถึงข้อมูล เข้าถึงองค์ความรู้ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องขององค์ความรู้การเข้าถึงเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ แล้วก็การที่จะแบ่งปันความรู้ตรงนี้เนี่ยเป็น BEDO จะมีส่วนสำคัญอย่างมากค่ะ เราก็จะเป็นไปเพื่อเป้าหมายของการดูแลชุมชน ดูแลให้ชุมชนเนี่ยมีการพัฒนาเศรษฐกิจในระดับชุมชนที่ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น มีความสุข มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น อันนี้คือเป้าหมายของของ BEDO นะคะ แล้วส่วนที่ผนวกเข้ามาก็คือเรื่องของการอนุรักษ์นั่นเอง เมื่อเอาไปใช้ประโยชน์แล้วได้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นโดยตรงหรือเชิงพาณิชย์ หรือแปรรูปก็ตาม หรือแม้แต่เป็นการท่องเที่ยวเชิงชีวภาพก็ตาม เสร็จแล้วเนี่ย ปันรายได้ส่วนหนึ่งสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะดูแล เมื่อเพื่อที่จะอนุรักษ์ เพื่อให้มีพันไม้นั้นอยู่ต่อไป พันธุ์พืชนั้นอยู่ต่อไป พันธุ์สัตว์นั้นอยู่ต่อไป แล้วไปถึงระดับรุ่นลูกรุ่นหลาน ไม่ใช่ว่าหมดที่รุ่นเราที่เราใช้ไปค่ะ เรื่องของการปรับตัวและการฟื้นฟูเนี่ยนะคะคงต้องย้อนกลับไปที่นโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านวราวุฒิศิลปอาชานะคะท่านกำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเป็นปีแห่งการปรับตัวและเป็นปีแห่งการฟื้นฟูปรับตัวปรับตัวจากโควิด สิบเก้า ปรับตัวของการทำงานการฟื้นฟูก็คือทรัพยากรธรรมชาติได้พักได้ฟื้นฟูแล้วเราจะทำงานอย่างไรเราใช้แนวทางการทำงานที่เรียกว่าทสยกกำลัง X กำลัง X นี่แบบว่าไม่มีข้อจำกัดไม่มีข้อจำกัดในการที่จะเป็นข้ออ้างไม่มีข้อจำกัดในการที่จะไม่ทำแต่เป้าหมายก็คือการให้บริการประชาชน จะเป็นนิมิตใหม่หรือจะเป็นวิถีใหม่ของของประเทศไทยทรัพยากรชีวภาพก็จะใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็มีประโยชน์สูงสุดแล้วก็ดูแลไปถึงลูกหลานอย่างมีความยั่งยืนด้วยนะคะ